ท่านแรกท่านมานพ คีรีภูวดลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง ท่านประธานครับผมก็มีส่วนร่วมในการอภิปรายรายงานของสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยประจำทุกปีนะครับแล้วก็มีทั้งการติการชมแล้วก็การเสนอแนะนะครับครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมอยากจะมีส่วนร่วมในการเสนอแนะ ในรายงานประจำปีนะครับ ก่อนอื่นครับท่านประธานครับผมต้องขอแสดงความยินดีกับท่านเลขาธิการคนใหม่ของสถาบันพระปกเกล้านะครับ วันนี้รายงานที่ได้ ที่ท่านรายงานมานี่ครับก็ถือว่าเป็นงานของท่านเลขาธิการคนเก่านะครับข้อเสนอแนะของผมวันนี้นะครับก็น่าจะ พิจารณานำไปสู่การทำงานของท่านเลขาธิการพร้อมกับฝ่ายบริหารทุกท่านใน ภารกิจของท่านในวาระของท่านต่อไปนะครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับถ้าเอา ตัวเลขการเกิดของ การเกิดหรือว่าการมีองค์กรสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยครับตั้งแต่ 2541 นะครับถ้าจำวันที่ไม่ผิดก็คือวันที่ 5 กันยา 2541 นะครับปีนี้ก็ครบรอบ 25 ปีพอดี นะครับถ้าเป็นวัยของคนก็คือเป็นวัยเบญจเพสนะครับ วัยเบญจเพสผมคิดว่ามีความสำคัญนะครับที่ในการได้เรียนรู้ได้เติบโตในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็พร้อมที่จะก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่ นะครับคิดว่านี่เป็นประเด็นที่ผมคิดว่ามีความสำคัญซึ่งก็ไม่น้อยนะครับก็มีบทเรียนพอสมควรนะครับในตลอดระยะเวลา 25 ปี ประเด็นที่ผมอยากจะเสนอแนะนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การปรับปรุงในการทำงานหรือว่ามีแผนภารกิจเพิ่มเติมนะครับประเด็นเรื่องของการพัฒนาเยาวชนของชาติ ในบทบาทของสถาบันพระปกเกล้านะครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับถ้าดูในพันธกิจนะครับในเอกสารนี่นะครับคิดว่าในพันธกิจที่2เนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับ ให้บริการทางวิชาการนะครับในรูปแบบการศึกษาอบรมทางวิชาการให้คำปรึกษาและให้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายในการ บริการข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับความรู้ทางการเมืองการปกครองในระบบประชาธิปไตยธรรมาภิบาลและสันติวิธี อยู่ตรงในข้อความเรื่องการศึกษาอบรมนี่ครับท่านประธานผมคิดว่าเรื่องนี้ คือผมก็เคยเป็นศิษย์เก่าของพระปกเกล้านะครับผมปสสที่19นะครับ ประเด็นของผมคิดว่าผมเห็นหลักสูตรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแต่คนรุ่นใหญ่ นะครับคนที่เป็นนักธุรกิจคนที่เป็นราชการ ระดับสูงนะครับแล้วก็ผมก็เห็นหลายคนนะครับก็เรียนวนไปวนมาอยู่นั่นแหละครับจบที่นี่แล้วก็ไปหลักสูตรนั้นแล้วผมก็ไปเจอในหลักสูตรที่อื่นด้วยนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นที่ท่านทำไปแล้วคงมีฝ่ายอื่นประเมินอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดผมคิดว่า กระบวนการทางประชาธิปไตยเนี่ยไอ้ตรงปลายทางเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ มันก็เติมได้แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเติมได้มันในเชิงกระบวนคิด หรือฐานคิดในเชิงระบบประชาธิปไตยได้เพราะนั้นก็คือว่าถ้าเอาพันธกิจตรงนี้นะครับเราเริ่มต้นจากกลุ่มเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะเด็กเยาวชนชายขอบ เด็กเฉพาะเด็กเยาวชนที่อยู่ในชนบท ช่วงปิดสมัยประชุมนะครับท่านประธานทราบไหมครับผมได้เห็นน้องๆนักเรียนที่อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครนะครับ มีโอกาสได้มาทัศนศึกษาในสถาบันสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มีโอกาสเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ มีวิทยากรบรรยายต่างๆผมมาจากบ้านนอกนะครับ ผมนึกภาพว่าเมื่อไหร่โอกาสของเด็กต่างจังหวัดเด็กชายขอบเด็กบนดอยเหล่านี้เขาจะมีโอกาสได้ อย่างน้อยที่สุดไปเห็นบรรยากาศว่าสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยอันนี้แหละที่เป็นการจัดสรรอำนาจเป็นการออกกฎหมายเป็นการแบ่งปันผลประโยชน์เป็นการควบคุมกติกาทั้งประเทศก่อนที่ฝ่ายบริหารจะไปปฏิบัติ ก่อนที่ส่วนราชการไปปฏิบัติ ผมคิดว่าแบบนี้ นะครับท่านลองไปคิดดูนะครับว่าโอกาสของคน60กว่าล้านนะครับและคนรุ่นใหม่ที่อยู่ตามชนบทและคนชายขอบเหล่านี้ครับเขาจะมีโอกาสเข้าถึงยังไง ซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่ามันมีอยู่ที่ท่านใช้คำว่า เยาวชนในอนาคตเนี่ยนะครับมีอยู่เพียงแต่ว่าผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่อยู่ในมหาวิทยาลัย หรือว่ากลุ่มต่างๆที่ท่านกำหนดไว้ มันมีกลุ่มเยาวชนที่หลุดออกจากการศึกษาในระบบนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่ากสศก็ดูแลอยู่ กลุ่มนี้นะครับก็เป็นกลุ่มที่จะเป็นพลเมืองในอนาคตจะเป็นพลเมืองที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศชาตินะครับ ท่านประธานครับผมคิดว่าในประเด็นยุทธศาสตร์ที่ พันธกิจแล้วเนี่ยมันมี2ยุทธศาสตร์นี่แหละที่ท่านจะทำได้นะครับก็คือประเด็นยุทธศาสตร์ที่1เรื่องการพัฒนาความรู้และการพัฒนาประชาธิปไตยธรรมาภิบาลและสันติวิธี ยุทธศาสตร์ที่2คือการพัฒนาผู้นำให้เป็นผู้นำทำความคิดและการทำงานเพื่อเผยแพร่ การพัฒนาประชาธิปไตยธรรมาภิบาลและสันติวิธี ผมคิดว่าข้อความที่มีความหมายและมีความสำคัญในการปูฐานให้กับคนรุ่นใหม่ ก็คือผู้นำทางความคิด ท่านลองนึกภาพนะครับการสร้างผู้นำแต่ละคนนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ผู้นำแต่ละคนที่จะมาอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้รวมถึงท่านด้วยนะครับผมคิดว่าเป็นการลงทุนมหาศาล หลายท่านก็เคยคำนวณนะครับตั้งแต่เรียนจบจนถึงปริญญาตรีนะครับใช้งบประมาณไม่น้อยนะครับ เพราะนั้นก็คือว่าถ้าหากว่าสถาบันพระปกเกล้าที่อยู่ภายใต้ ของรัฐสภานะครับ ได้มีกรอบกระบวนการเชื่อมโยงนะครับจะผ่านระบบไหนผมคิดว่าอีกเรื่องนึง นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเด็กชายขอบ ท่านจะออกแบบยังไงก็ได้ครับอาจจะเป็นโครงการประกวดเอาไปการโครงการอะไรก็ได้ว่าปีหนึ่งเนี่ยเด็กชายขอบต่างจังหวัดเนี่ยโควต้าอาจจะ60คนในเมืองอาจจะ40นะครับขึ้นมาเป็น มาอบรมมีหลักสูตรตั้งแต่ลงพื้นที่ไปอยู่ในพื้นที่หรือว่ามาอยู่ที่รัฐสภาอะไรพวกนี้ครับผมคิดว่านี่เป็นเรื่องจำเป็น ประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานที่ผมอยากจะฝาก ให้เห็นถึงรูปแบบการทำงานของสถาบันปกเกล้าเพื่อปูฐาน การสร้างคนใน กระบวนการประชาธิปไตยนะครับ ผมเห็นด้วยกับทุกหลักสูตรนะครับที่มีอยู่แต่เพียงแต่ว่าผมคิดว่า หลักสูตรต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าผมไม่ได้บอกว่าเป็นหลักสูตรที่มีแต่ผู้สูงอายุไปเรียนนะครับ ซึ่งข้อที่จริงอาจจะเป็นอย่างนั้นบางส่วนนะครับก็ไม่ได้ขาดอะไร แต่ถ้าเรามีโควต้า ต่างๆเช่นหลักสูตรเล็กครับที่อบรมให้กับ ผู้ช่วยสสอะไรพวกนี้ครับมันก็มีบุคคลอื่นเข้ามาเรียนนะครับซึ่งมันมีความสำคัญ ค่อนข้างที่จะมากนะครับกระบวนการเหล่านี้ถ้าเราจับมือกับสถาบันการศึกษาหรือท้องถิ่นอบต.เทศบาลที่ท่านทำงานอยู่แล้วทั่วประเทศนี่นะครับผมคิดว่าเราสามารถที่ จะเพิ่มพื้นที่ทางวิชาการจะเพิ่มพื้นที่การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน และที่สำคัญผมย้ำนะครับว่า ถ้าหากท่านได้กำหนดยุทธศาสตร์หรือแผนงานโครงการที่จะเปิดพื้นที่ให้กับคนชายขอบคนที่อยู่ห่างไกลนะครับและคนที่ด้อยโอกาสสุดๆก็คือคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษา นะครับซึ่งมีบางหน่วยงานดูแลอยู่นะครับก็จะเป็นการศึกษาที่ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นการศึกษานอกระบบจริงๆคนเหล่านี้ถ้าเขามีโอกาสนะครับถ้าเขาได้มีพื้นที่ในการได้สื่อสาร ได้พูดคุยได้เสนอแนะ สิ่งเหล่านี้ต่างหากนะครับผมคิดว่าได้เป็นการปูพื้นฐานให้กับคนที่มีความหลากหลายคนที่มีความแตกต่างคนที่มี วิธีคิดจากบริบทการทำงานจากบริบทการใช้ชีวิตที่แตกต่างนะครับจะเป็นการเรียนรู้จาก สังคมเรียนรู้เพื่อนคนในชาตินี้ที่มีความแตกต่างและหลากหลายนะครับผมต้องขอบคุณท่านประธานแล้วก็ ทางสถาบันพระปกเกล้าทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ